ครับพี่น้องครับ การแสดงวันนี้เป็นการแสดงนะครับ ไว้อาลัยหรือว่าเล่นหน้าไฟให้แก่กองบวรศรีบรมนะครับ ผู้ล่วงลับในมื้อนี้ครับ ครับโหวดนี่ มีหลายอย่างครับที่ให้กับชุมชน เช่นในเรื่องของ ทางสังคมทางชุมชนเนี่ยก็คือให้ความฮักความสามัคคีให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเป็นปึกแผ่นในส่วนที่สองครับให้ในด้าน ทางเรื่องของศาสนาก็มีส่วนเกี่ยวพันกันนะครับโหวดมีบทบาทที่เข้าไปสอดแทรกอยู่ในในเรื่องของทางศาสนานะครับบ่ว่าสิเป็นการเล่นการแสดงต่างๆก็มีความเกี่ยวพันกันในเรื่องที่สามคือด้านการศึกษาครับการศึกษาได้มีการถ่ายทอดไปสู่ นักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็ นำไปสู่การพัฒนาในองค์ความรู้ในในด้านของศิลปะวัฒนธรรมนะครับทางดนตรีนะครับแล้วก็สืบทอดไปก็เฮ็ดให้ ทุกคนนะครับมีความภาคภูมิใจใน ในเครื่องดนตรี ชิ้นน้อยๆนะครับ กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดเท่าซุมื้อนี้ครับ